หนึ่งหัว สองหัว สามหัว ผมไม่โดนไม่โดนจุ๊บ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 เพื่อนโอเคได้ยินไหมเพื่อน สำหรับใครที่มีปัญหานะครับว่าพี่ทำไมคลิปไม่แจ้งเตือนเลยนะครับรบกวนทุกคนนะครับกดยกเลิกติดตามนะฮะแล้วก็กดติดตามใหม่อีกครั้งนะครับแล้วกดกระดิ่งนะฮะแล้วเลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะครับแค่นี้ทุกคนก็จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปแล้วนะครับผม ก็ขอกล่าวสวัสดีชาวฟรีฟายทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Makkut อีก เช่นเคยนะฮะทุกคน <laughs> ผมจะทำแบบนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนมาวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ map ใหญ่เหมือนเดิมนะทุกคนหลังจากที่ไม่ได้ลงมานานน่าจะ1 เดือนแล้วนะฮะสำหรับ map ใหญ่นะในวันนี้ก็ถือโอกาสวันดีนะฮะมาแต่งตัวเป็นไก่ 4-1 ลงแรงในสายไฮไลท์กันนะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะเก็บปืนก่อนไม่ค่อยรีบแต่ก็ต้องรีบทุกคนเราจะได้คาร่มไหมทุกคนโอเค2บอก1เอ้า77โคตรเยอะ โหแล้วนี่ใครเนี่ย นี่ไงไปสวรรค์ก่อนเลยเพื่อน โหไม่ตายทุกคนแล้วเมื่อกี้77ทำไมไม่ตายก็ไม่รู้อ่ะตัวนั้นอ่ะ เลือดมันทำมาจากอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนน่าจะเป็นอมตะนะฮะอมตะอมตะทุกคนเลือดเขาน่าจะอมตะมาโหด้านหน้า เมื่อกี้เหมือน scope scope ล็อกแต่ว่ายิงไม่โดนทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเดินไปดูในบ้านก่อนเผื่อมีปืนแบบ one shot ให้เราเอ้ย นี่ไงนอนไปก่อนเลยเจ <laughs> เจออกมาทางนี้คือผิดคาดนะทุกคนเราไม่คิดว่าเจอยู่ข้างในนี้ นี่ไงไปก่อนเลยเจ <laughs> ได้มา2 kill แล้วสำหรับต้นเกมก็ถือว่าเป็น kill ที่เร็วอยู่นะแต่เสียดายตัวที่โดดคาล่มอ่ะยิงไม่ตาย damage แบบอุ๊ยตรงนี้มีปืนจิ้วแบบกระบอกใหญ่นะมันต้องเรียกเขาปืนจิ้วนะทุกคนมันไม่จิ้วเพราะมันกระบอกใหญ่ <laughs> มุกอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนไปเดี๋ยวเราขอฟาร์มของก่อนสักพักนะฮะ ด้านหน้าเราจะเจอเด็กแว้นรถกำลังขับตรงมาอยู่ <laughs> ถ้าให้ผมเดารถเขาน่าจะติดตรงไอ้นี้แน่เลยทุกคน นั่นไง <laughs> มา โหไม่โดนโดน นี่ไงโดนตัว บิดปืน 1 2โอเคหมด2หัว save เร็ว ด้านหน้าไม่มีโอเค <laughs> เหมือนผมเห็นแต่ก็ไม่ใช่นะทุกคนเพราะเป้ามันไม่ล็อก ตรงนี้ก็มีกับระเบิดโอเคเดี๋ยวเราจะโอ้โห ด้านหลังเราอย่าเพิ่งยิงก่อนเพื่อนเราขอซ้ำก่อนอย่าลาเดอร์ โอเคไม่มีเดี๋ยวเราซ้ำก่อน นี่ซ้ำก่อนเลยก่อนที่เราจะไม่ได้คิวนะทุกคนมาตรงนี้ก็มีระเบิดให้เราอยู่กับปืนฟิวฟิวนะฮะหรือว่า Woodpecker นั่นเองมาเดี๋ยวผมจะ test ให้ดู <laughs> มันขับไม่ได้จริงด้วยทุกคนเพื่อนน่าจะมาติดนะผมก็เคยติดตรงนี้แบบโคตรบ่อยแล้วทำไม GM ไม่แก้สักทีผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนแต่มันก็ไม่ควรที่จะขับขึ้นไปแล้วจริงๆกันทุกคนมาหน้าเราเหมือนเห็นคนยิงเมื่อกี้อยู่คนนึงนะทุกคน นั่นไง ยิงใครอยู่ไม่รู้หรือว่ายิงเรียกเรา ยิงเรียกแบบนี้ก็เสือสิน้องเราเป็นแบบไก่เป็นสายอะไรไงทุกคน โหนู่นไง โห3ตัวทุกคน ไม่โดนฟิว ไม่โดน หนึ่งหัว สองหัวอ้าวทำไมมีแค่นี้ทุกคนเหมือนเห็น3นะ3ไหมหรือ2 3ทุกคนมันหายไปไหนก็ไม่รู้อีกตัวหนึ่งอ่ะ ตอนนี้คนก็เหลือ18คนแล้วนะเราก็ได้มา6คิวด้านหน้า โหรู้สึกว่าจะมีการนัวเดี๋ยวเราขอเป็นมือที่3หรือ4หรือ5ละกันนะทุกคนโห หลายทางมาก1หัว2หัว3หัวออกมาอีกตัวหนึ่งน่าจะแบบโป๊ะแตกเลยทุกคนถ้ายิงตัวนี้ได้ โอ้ไม่โดนทุกคนแต่ไม่เป็นไร กระสุนหมด นี่ไงเอ้ามันไม่แตกอ่ะหรือว่าชุบกันแล้วก็ไม่แน่ใจหรือน่าจะ คนละตีแน่ นี่ไงพุ่มหญ้ายัง ไม่โดนไม่ใช่พุ่มหญ้าสิมันเป็นแบบต้นไม้เรียกเป็นพุ่มหญ้าได้ไงก็ไม่รู้มา ดันก่อนเลย ไม่โดน หนึ่งหัว สองหัวอ้าว เฮ้ย อย่าบึ้งเพื่อนโอ้โหพิษ เขาเล่น VSS พิษพันยาก่อน ขวารู้สึกเอ้ยอย่าบึ้งเพื่อนเราจะตายเพื่อนอย่ารีบ รีบไปไหนล่ะเพื่อน ไม่โดน นี่ไงรีบไปไหนล่ะเพื่อนทำไมเพื่อนถึงรีบมาตอนนี้ก็ได้มา11-11แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราเต้นไก่ก่อนเลย ไม่รู้ว่าจบเกมนี้จะโดนแบบเชิญไปด่าไหมเฮ้ยมึงเต้นไก่ใส่กูทำไมวะเฮ้ยไปทำอะไรให้ ผมเคยเจออย่างบ่อยเมื่อก่อนแบบไปเล่นแล้วก็เต้นใส่แล้วแบบมีการเชิญมาหลังเล่นจบไปทำอะไรให้ทำไมต้องเต้นไก่งุนงี้งั้นแบบแล้วก็ท้า1-1แล้วแบบเจอโคตรบ่อยแต่ไม่ได้อัดไว้ทุกคนดูนะ เพราะไม่รู้จะอัดมาเพื่ออะไรทุกคนแบบมันไร้สาระมากเลยทุกคนมาเดี๋ยวเราขอฟาร์มของก่อนนะตรงนี้ก็มีของให้เราฟาร์มอยู่นิดหน่อยโอ้โห ice wall โคตรเยอะ เราเดินทางมาถึงพีคนก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคน ด้านหน้าเหมือนจะมี ice wall อยู่ด้วยนะน่าจะมีคนกำลังทำอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ยเลยนั่นไงทุกคน เหมือนจะเป็นมือใหม่ใช่ไหม ใช่ไหมใช่แหละเขาไม่เห็นเราขนาดนี้ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราวางกับระเบิดก่อน โอเคมาตรงนี้น้องเดินไปเลย อ้าว ไม่โดนน้องแบบผิดคาดอะน้องเขาไม่เดินมานะเดี๋ยวเราจะล่อก่อนเดินมาทางนี้ แล้วอ้อมอีกใจเดินมาทางนี้แล้วอ้อมทำไมมาทางนี้น้องมาทางนี้มาเลย เขาไม่มาว่ะทุกคนเหมือนเขาจะรู้อุ๊ย หนึ่งหัว สองหัว สามหัวสวยไฮไลท์ หูไม่โดนทุกคนเกือบจะได้อีกไฮไลท์แล้วนะฮะทุกคนแต่ก็ไม่โดนนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรติดตั้งไอวอลก่อนโอเคก็มีให้เรามาหนึ่งลูก หูมีเสียงเดินทุกคนน่าจะคนละหม่องกันนะทุกคน หูแบบหนึ่งเพื่อนระเบิดจะโดนเราไหมเนี่ย โอเคยิงไปก่อนโดนไม่โดนไม่รู้แต่เรามีเกาะ เกาะเราแบบโคตรหนาทุกคน หูยิงไงน้อง นี่ไงหนึ่ง ไม่โดนน่าจะมือใหม่หมดนะทุกคนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเพื่อน ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอเคหยอดข้าวต้มก่อน3หน่วย4หน่วยโอเคล้มหนึ่ง กระสุนจะหมดแล้วทุกคน ไม่โดนไอวอ หูด้านซ้ายเรา โหโคตรเยอะทุกคน หนึ่ง มาชุบกัน อ้าว โดนตัวใหญ่ทุกคนกำลังจะลากหัวเลยมันโดนตัวได้ไงก็ไม่รู้อ่ะทุกคนเอ้ยอุ้ย อย่าเพิ่งรีบเพื่อน เรายังพูดไม่จบประโยคเลยโคตรรีบอ่ะ ไม่โดน หูไม่โดนว่ะมา ตัว นี่ไฮไลท์เต้นไก่ก่อนนี่เป็นไงสายไฮไลท์เต้นไก่ถอดหมวกแอคด้วยหลังจากจบเกมนี้คนที่โดนผมยิงตายเมื่อกี้น่าจะแบบ <laughs> อัดจอดนี้ไปลง TikTok กันแล้วลงประมาณว่าเต้นไก่ใส่เราทำไมเราแค่ตายเองทำไมต้องแบบงุนงี้แบบ <laughs> ผมเจอโคตรบ่อยเลยทุกคนใน TikTok อะไรที่เป็นแบบแนวประมาณนี้นะมาแต่ก็ไม่เป็นไรรู้สึกว่าชอบท่าไก่มากๆถ้าเป็นท่าที่แบบก็ถือว่าแรงนะทุกคนเพราะว่าท่านี้ไม่นำกลับมาจำหน่ายแล้วนะเพราะว่ามันอยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองตอนนี้คนก็เหลือ4คนละมา น่าจะตีเดียวกันหมดด้านหน้าทุกคน ไม่โดนไอวอ หนึ่งหัว สองหัว หูเขาแอบทันก่อนนะทุกคนดูไอวอลเราดิ <laughs> อย่างเยอะเดี๋ยวผมต้องใช้คุ้มก่อนที่ผมจะตายหรือว่าชนะนะทุกคนไม่งั้นแบบมันจะไม่คุ้มแบบที่เราเกิดมาในแบบนี้ไงโอเคมีรถได้แอบอยู่ มา ชุบกันชุบกันเพื่อนชุบกันไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเราไม่ยิงนายหรอกชุบก่อน โอเคชุบปาระเบิดอูปาผิดทุกคนมันหลุดมือจะปาระเบิดใส่เขาแต่ไม่ดีกว่ามา หนึ่งหัว โอ้ไม่โดนไม่โดนจุบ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 เพื่อนโอเคได้ยินไหมเพื่อนจุบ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 โอ้โหเจนี่ก็ยิงอย่างเดียวเลย ไปชูไปชูเพื่อนนายจะตายแล้วนะนาย นี่ไงไม่ชุบก็โดนไปหนึ่งดอก นี่ไงสอง นี่ไง <laughs> โดนตัวไปตัวสุดท้ายนะฮะก็ได้มากี่คิวไม่แน่ใจน่าจะ20คิวบวกนะฮะทุกคนก็ประมาณนี้ละกันเนาะทุกคนขี้เกียจพูดเยอะ ก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะฮะทุกคนสำหรับการแต่งไก่มาลงแรง 4-1 แบบสายไฮไลท์นะก็ถือว่าได้ช็อตมาเยอะพอสมควรเลยเอาต่ำๆก็คือ1ช็อตเลยนะฮะที่ผมคิดว่าเป็นช็อตที่สวยงามและเหมาะที่จะเป็นไฮไลท์นะแต่ก็แบบอยู่ในช่องผมก็ไม่ได้เป็นไฮไลท์หรือคนก็เป็นคลิปธรรมดานั่นแหละก็สำหรับใครที่ชอบให้ผมทำคลิปแนวนี้อีกนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะคลิปหน้าจะให้ผมมาทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ map ใหญ่ผมอาจจะไม่ได้มาทำบ่อยนะฮะเพราะว่าขี้เกียจและแบบขี้เกียจแหละเอาง่ายทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้ว
ตัดจบไม่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ
ไปถุยเสลดออกก่อนไหมครับ
มันจะได้ไม่บินเหมือนช่องที่แล้วยังไงล่ะ ช่องเราเนะ่ะ ทำอะไรมันก็เสี่ยงไปหมดเลย แต่ลุงก็จะหน้าด้านทำต่อไปแหละนะ
จริงเหรอครับ
ไม่หรอกกูล้อเล่น เฮ้อ